หยิบ 2 คู่นี้มาเปรียบเทียบกันนะครับ เพราะว่าราคาเนี่ยจะเท่ากันอยู่ที่ 6,500 บาทนะครับ แล้วก็เป็นรองเท้าที่ รองรับแรงกระแทกดีทั้งคู่นะครับ เพียงแต่ว่า character อาจจะต่างกันเล็กน้อยอ่ะเดี๋ยวเรามาฟังสเปคของคู่นี้กันก่อนก็แล้วกันนะครับ ว่ามันแตกต่างกันอย่างไรนะครับ คู่แรกนะครับ Glideride Max เนี่ยน้ำหนักจะอยู่ที่ 285 กรัมในขนาด 10 US นะครับ แต่ Nimbus 25 เนี่ยนะครับจะอยู่ที่ 302 กรัมในขนาด 10 US นะครับ เสียดายผมไม่มีรุ่น 26 ว่ามันจะต่างจากเดิมมากน้อยขนาดไหนนะครับ ก็ขอเอา 25 แทนก็แล้วกันนะ ผมว่าไม่ได้ต่างกันมากเท่าไหร่หรอกนะครับ ส้นเท้านะครับ Glideride Max สูง 44 หน้าเท้าสูง 38 นะครับ ส่วน Nimbus 25 เนี่ย ส้นเท้าสูง 41.5 หน้าเท้าสูง 33.5 drop 8 นะครับ drop ก็ต่างกัน คู่นี้ Max เนี่ย drop 6 ส่วน Nimbus เนี่ยครับ drop 8 นะครับ เพราะฉะนั้น drop 8 น่าจะใส่สบายกว่า ราคาขายเท่ากันนะ 6,500 บาท ส่วนเรื่องของสเปคโฟมนะครับ ใน Nimbus 25 รวมไปถึง 26 ด้วยเนี่ยนะครับ จะใช้ FlyteFoam Blast Plus Eco และมี Pure Gel นะครับ ทั้งก้อนเป็น Blast Plus Eco และมี Pure Gel อยู่ข้างใน น่าจะอยู่บริเวณที่ส้นเท้าตรงนี้นะครับ ก็ให้สัมผัสที่นุ่มสบาย ส่วนของ Glideride Max นะครับ FlyteFoam Blast Max อยู่ชั้นบน มีแผ่น EVA Plate คั่นกลาง และปิดท้ายด้วย FlyteFoam Blast Plus Eco ครับ เพราะนั้นสเปคโฟมต่างกันแล้ว Max จะมี FlyteFoam Blast Max ที่เป็นโฟมใหม่เข้ามา แต่ไม่มี Pure Gel คู่นี้ Nimbus จะมี Pure Gel อยู่ด้วย นะครับ หน้าผ้าก็ต่างกัน ใน Nimbus จะเป็น knit นะครับ Engineer Knit แต่ของ Max ก็เป็น Mesh นะครับ แล้วก็มีตรงไหนอีกบ้างล่ะ ที่ต่างกันลิ้นรองเท้าก็บางพอๆกันครับ ไม่ได้ต่างกันมากนะครับ แล้วก็ pull tab ตรงบริเวณ ห่วงด้านหลังก็มีทั้งคู่นะ แล้วก็ บริเวณ บุรอบข้อเท้าด้านในก็บุนุ่มทั้งคู่เลย แล้วจับเนื้องานนี่เหมือนกันเลยนะครับ แปลว่า ไอตัวบุนุ่มข้างในเนี่ย Nimbus 25 ออกมาเนี่ย ผมว่าทำได้ดีนะ รวมไปถึง pull tab ด้านหลังตรงนี้ด้วยเป็นยางยืดเนี่ย ตรงเนี้ยจุดตรงเนี้ยโดยรวมทั้งหมดเนี่ยทำได้ดี Kayano รุ่น 30 ออกมาไม่มีตรงนี้นะครับ ไม่ได้ทำตรงนี้ แต่พอ 31 ทำเว้ย ทำเหมือนเดะเลย มีบุด้านในเนื้อผ้าแบบนี้ แล้วก็มี pull tab แบบนี้เหมือนกันนะครับ เนี่ยในรุ่น Glideride Max ตรงนี้ก็บุด้านในเหมือนกันเลย จับสัมผัส เหมือนกันมากนะครับแปลว่าทำออกมาได้ดีคนชอบ ผมว่านักวิ่งหลายๆคนชอบตรงนี้ ผมเองก็ชอบ มันใส่แล้วสบายจริงๆทำออกมาได้ดีมากๆนะครับ เอาละมีอะไรอีก สเปคบอกไปแล้วเนอะ Nimbus 25 กับ Glideride Max บอกไปครบหมดแล้วนะครับ ทั้งน้ำหนักทั้งความสูงของโฟมนะครับ ในขนาด 10 US เท่ากัน ราคาก็เท่ากัน 6,500 บาทนะครับ เดี๋ยวเราไปเทียบกันระหว่าง 2 คู่นี้ว่ามันแตกต่างกันอย่างไรบ้าง จังหวะที่เราใส่วิ่งนะครับผม โอเค เชิญครับ โอเคครับเพื่อนๆครับไปลองมาแล้วเรียบร้อยนะครับสำหรับ Nimbus 25 ไม่มีรุ่น 26 นะก็เลยลองเอา 25 ที่มีอยู่มาใช้นะครับ Nimbus 25 กับ Glideride Max นะครับความแตกต่างของตัวโฟมใน Nimbus เนี่ย firm กว่านิดนึงมันมีความ firm กว่านิดนึงนะครับ อาจจะเพราะว่าตัว Blast Max ที่อยู่ใน Glideride Max เนี่ยมันเป็นโฟมใหม่แล้วมันก็มีความนุ่มที่เขาอาจจะปรับจูนมาให้มันแตกต่างจาก Blast ปกติมันมีความนุ่มกว่านะผมสัมผัสได้เลยโฟมของ Nimbus เนี่ยมันจะนุ่มแบบแน่นๆแต่ของ Glideride Max มันนุ่มแล้วมันมีความเด้งขึ้นมานิดนึง มันจะต่างกันตรงนี้นิดเดียวนะครับนะแต่พอยืนแล้วยืนเหยียบเนี่ยจะรู้สึกเลยว่า Blast Max เนี่ยนุ่มกว่านะครับใน Glideride Max ถ้าเรายืนอยู่เฉยๆแบบนี้แล้วยืนโยกเหยียบซ้ายขวาเนี่ยผมใส่คนละข้างนะตอนนี้นะผมใส่ Nimbus 25 อยู่ที่เท้าขวานะครับใส่ Glideride Max อยู่ที่เท้าซ้ายนะครับยืนเหยียบโยกตัวอย่างเงี้ยสัมผัสได้ว่าตัวของ Glideride Max เนี่ยมีความนุ่มกว่าแล้วก็จังหวะการวิ่งแน่นอนครับว่า Glide Sole เทคโนโลยีความลื่นไหลในจังหวะที่เราวิ่งนะครับในจังหวะที่เปลี่ยนเท้าในจังหวะที่ลงด้วยส้นเท้าแล้วค่อยๆกลิ้งเท้าไปข้างหน้านะครับตัวของ Glideride Max เนี่ยมันทำได้ดีนะ ผมชอบเลยแหละ คือเรารู้สึกว่าพอเราใส่คู่นี้มันวิ่งวิ่งแล้วมันก็ประหยัดแรงลงเพราะว่ารองเท้ามันช่วยจังหวะเท้าในการส่งออกไปได้ อันนี้สิ่งที่สัมผัสได้ถึงความต่างระหว่าง2รุ่นนี้นะครับชัดเจนคือ1เรื่องของโฟมนะครับที่ต่างกันความนุ่มนะ Glideride Max นุ่มกว่านิดนึงนะครับแล้วก็จังหวะการเปลี่ยนเท้า Glide Sole เทคโนโลยีมันช่วยในการที่เราเปลี่ยนเท้าจากซ้ายมาขวาอะไรพวกนี้มันช่วยประหยัดแรงเราลงได้นะครับนี่คือสิ่งที่ผมเห็นถึงความแตกต่างระหว่าง2คู่นี้นะครับถัดมาก็คือเรื่องการสวมใส่นี้ไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่นะครับ ก็ผมใส่ ปกติตอนนี้ใส่เท้าตอนนี้ผมใส่ทั้งคู่เนี่ยใส่ที่10 US เท่ากันนะครับน้ำหนักต่างกัน20 กรัมก็ไม่ได้ต่างเยอะมากนะครับสิ่งที่ต่างก็คือเรื่องของตัว Glide Sole แหละที่อยู่ในตระกูล Guideline เนี่ยแหละครับที่มันช่วยในการ ในให้เราประหยัดแรงลงในจังหวะการวิ่งถ้าแนะนำคือผมคิดว่า Glideride Max เนี่ยมันเหมาะสำหรับการวิ่งที่มันระยะไกลหน่อยนะครับที่เราต้องการประหยัดแรงแล้วก็ไม่ได้วิ่งเร็วมากนักวิ่ง pace คงที่นะครับแล้วก็ให้รองเท้ามันช่วยพาเราไปได้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือท่าวิ่งของ Glideride Max เนี่ยมันควรจะลงด้วยส้นเท้ามากกว่าที่จะลงด้วยกลางเท้าเพราะมันลงส้นเท้าปั๊บแล้วมันก็ไหลไปที่หน้าเท้าแล้วก็ push ออกแล้วก็ toe off ออกแบบนี้มันจะเหมาะสมกว่านะครับส่วนของ Nimbus เนี่ยมันก็เป็นรองเท้า support ที่ดีแล้วก็เน้นรองรับแรงกระแทกนะครับแล้วมันไม่ได้มีตัว Glide Sole เทคโนโลยีด้วยมันก็เป็นรองเท้าที่คุณลงได้ทุกที่คุณจะลงส้นเท้าก็ได้คุณจะลงกลางเท้าก็ได้นะครับแต่ถ้าเป็น Glideride Max แนะนำลงส้นเท้าตามคอนเซ็ปต์ของรองเท้าดีกว่าลงจากส้นแล้วก็ค่อยๆไหลไปข้างหน้าแบบนี้จะดีกว่านะครับ